สวัสดีสวยๆค่ะ เด็กๆชั้นอนุบาล 2 ทุกคนเลยนะคะ วันนี้กลับมาเจอครูตุ้มอีกแล้วนะคะ ในหน่วยผู้นำพอเพียงในสัปดาห์ที่ 38 แล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้เราจะเรียนกันเรื่องอะไรบ้าง เด็กๆมาฟังกันนะคะ วันที่ 1 เราจะเรียนกันเรื่องความพอประมาณค่ะ วันที่ 2 จะเรียนในเรื่องของความมีเหตุผล วันที่ 3 ความรอบรู้ค่ะ และวันที่ 4 จะเป็นเรื่องของการที่มีภูมิคุ้มกันที่ดี และวันสุดท้ายของสัปดาห์ก็จะเป็นเรื่องของคุณธรรมกับความดีค่ะ นี้มาพูดถึงวันที่ 1 ก่อนนะคะ เด็กๆคะวันที่ 1 ความพอประมาณจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเด็กๆไปชมคลิปนะคะ ก่อนที่จะชมคลิป เด็กๆก็มาทบทวนพยัญชนะกับครูตุ้มก่อนนะคะ มีตัวอะไรบ้างนั้น มาดูกันค่ะ ตัวแรกกอไก่ กอไก่ เด็กๆอ่านตามค่ะกอไก่ โอเคค่ะ ต่อไปค่ะ ตัวที่ 2 ถอถุง ถอถุง อ่านตามค่ะ ค่ะ และตัวที่ 3 ก็จะเป็นตัวพอสำเภา อ่านตามค่ะ พอสำเภา ค่ะ เด็กๆดูนะคะ 3 ตัวนี้เขียนคล้ายๆกัน จะแตกต่างกันอยู่ที่ตรงการเขียนหัวนะคะ หัวของพยัญชนะทั้ง 3 ตัวกอไก่ ถอถุง และพอสำเภากอไก่ไม่มีหัวค่ะ แต่เขียนคล้ายกันนะคะ เด็กๆจำนะคะจำให้ดีนะคะ ดูนะคะความแตกต่างของพยัญชนะ 3 ตัวกอไก่ถอถุง พอสำเภาค่ะ